โอ้ยนี่เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับครอบครัวของอ้วนสักทีฮะ
ผมคิดว่าเราคุยกันเข้าใจแล้วนะครับ
เข้าใจ แต่อ้วนก็มีวิธีตัดสินใจของอ้วน
ผมใช้หนี้ให้กับนายบรรพตเพราะผมไม่อยากให้แก้วต้องหนีไปเรื่อยๆ
แต่ครอบครัวของอ้วนไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร
ผมไม่มีเจตนาร้ายกับแก้วเลยนะครับ
เจตนาดีของคุณนั่นแหละที่จะทำร้ายลูกแก้ว
โอ้ย
มาว่าเตี่ยวคุณเมืองแมนจะคุยกันรู้เรื่องไหมจ๊ะ
สองคนนั้นอะทำทุกอย่างก็เพราะเป็นห่วงแก้ว เดี๋ยวเขาก็เข้าใจกันเองนะลูก
น่าจะยากนะมา เพราะเตี่ยเขาก็ห่วงลูกสาวเขาเอาเรื่องกันนะ
คุณมั่นใจเหรอว่าไอ้นายบรรพตอะ ถ้ามันได้เงินไปแล้วมันจะยอมจบ แล้วคุณมั่นใจเหรอถ้าเกิดนางวันทามารู้ว่าลูกแก้วอยู่ที่ไหนอะ มันจะไม่มาตามเอาลูกไปลงนรกอีก แล้วคุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะช่วยเหลือลูกแก้วได้ทุกครั้ง
ถ้าผมมั่นใจล่ะ
ที่อัวพยายามจะพูดก็คือ คุณเปลี่ยนชาติกำเนิดตัวเองไม่ได้ ความคู่ควรเหมาะสม คือสิ่งที่คนฐานะอย่างคุณยึดมั่น ถ้าคุณทำดีกับลูกแก้วมากเท่าไหร่ ครอบครัวคุณก็จะยิ่งรังเกียจและดูหมิ่นลูกแก้ว อ้วนเนี่ยนะ ไม่อยากให้ลูกของอ้วนเนี่ยต้องเสียใจกับสิ่งที่มันไม่มีวันเป็นไปได้ วันนี้เราก็ผิดนัดเรือโยงเขาไปแล้ว เขาจะว่างอีกทีวันมะรืนถึงจะลากเรือเราไปปากน้ำโพได้
แต่เตี่ยเคยบอกว่าไม่อยากออกเรือเพราะว่าน้ำเหนือกำลังมานี่จ๊ะ
แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องไป
เตี่ยย้ายที่อยู่เพราะว่าคุณเมืองแมนหรือเปล่าจ๊ะ
เพราะเตี่ยรักและหวังดีกับลูกแก้วต่างหาก เตี่ยรู้นะ ว่าคุณเมืองแมนเป็นคนมีน้ำใจ แต่ความหวังดีของคุณเมืองแมน มันเหมือนฝนหลงฤดู เกิดขึ้นไม่บ่อย มาอย่างไม่คาดคิด แล้วมันก็หายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
เตี่ยหมายความว่าไงอะจ๊ะแก้วไม่เข้าใจอะจ๊ะ
จำไว้อย่างเดียวก็พอ ว่าเตี่ยเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวของเตี่ย อ่ะ เตรียมตัวกันให้พร้อม วันมะรืนนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ฟ้าคงสรรสร้างขีดปลายทางจัดวางหัวใจ สุดพื้นดินถิ่นใด สุดแดนไกลแสนไกล แต่ชะตาของใจยังพาให้เราใกล้กัน หรือมี สายใย